ขอความ เจริญในธรรม จงมีแด่ทุกท่าน วันนี้จะพูดกัน ถึงเรื่อง วิญญาณเป็นอนัตตา คำว่าวิญญาณ แปลว่า รู้แจ้งตามศัพท์เนี่ยแปลว่ารู้แจ้ง วิ แปลว่าแจ้ง ญาณหรือญาณะ แปลว่ารู้ ฉะนั้นคำว่าวิญญาณ จึงแปลว่ารู้แจ้งความรู้แจ้ง รู้แจ้งอะไร รู้แจ้ง รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ ที่ผ่านมาทางตา หูจมูกลิ้นกายใจ รู้แจ้งรูป ที่มาปรากฏทางตา เรียกว่า จักขุวิญญาณ รู้แจ้งเสียง ที่มาปรากฏทางหูเรียกว่า โสตวิญญาณ รู้แจ้งกลิ่น ที่มาปรากฏทางจมูกเรียกว่า ฆานวิญญาณ รู้แจ้งรส ที่มาปรากฏทางลิ้นเรียกว่า ชิวหาวิญญาณ รู้แจ้งโผฏฐัพพะ ที่มาปรากฏทางผิวหนัง เรียกว่ากายวิญญาณ รู้แจ้งต่อมโนภาพ เรียกว่าธรรมารมณ์ ที่มาปรากฏกับใจ นี่เรียกว่ามโนวิญญาณ ฉะนั้นการทำหน้าที่ของวิญญาณ ก็คือการรับรู้ รูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะ แล้วก็ธรรมารมณ์ ที่ผ่านมาทางตา หูจมูกลิ้นกายใจ พระพุทธเจ้าชี้ให้เห็นว่า วิญญาณนั้นเป็นอนัตตา วิญญาณตามหลักของพุทธศาสนา เป็นอนัตตา ก็คือไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่มีตัวไม่มีตนอยู่จริง ตามหลักของปฏิจจสมุปบาท สิ่งที่เรียกว่าวิญญาณต้นเหตุก็คืออวิชชา เพราะมีอวิชชา จึงมีสังขาร เพราะมีสังขาร จึงมีวิญญาณเกิดวิญญาณขึ้นมา ปุถุชนจะมองเห็นว่าวิญญาณนั้นเป็นอัตตา เป็นตัวเป็นตน โดยเฉพาะศาสนาพราหมณ์หรือฮินดู เขามีความเชื่อว่าวิญญาณนั้นเป็นอัตตา เรียกว่าอาตมัน คำว่าอัตตานี่เป็นภาษา บาลี คำว่าอาตมันนี่เป็นภาษาสันสกฤต แต่โดยความหมายก็คือสิ่งเดียวกัน ฉะนั้นพราหมณ์หรือฮินดู เขาสอน หรือเชื่อกันว่าวิญญาณนั้นเป็นอัตตาหรืออาตมัน เที่ยงแท้ ถาวร แต่ในทางพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าสอนว่า เป็นอนัตตา สิ่งที่เรียกว่าวิญญาณนั้นเป็นอนัตตา เกิดขึ้นมามีขึ้นมาต้นเหตุก็คืออวิชชา คำว่าอวิชชาก็คือความไม่รู้ ความไม่รู้อย่างแจ่มแจ้งตามที่เป็นจริง เมื่อมีอวิชชาจึงมีสังขาร ก็คือความปรุงแต่ง ความปรุงแต่งของอะไร ความปรุงแต่งของอวิชชานั่นเอง เพราะว่าอวิชชาก็ เป็นสังขตธรรมก็คือสิ่งที่ปรุงแต่ง นะเมื่ออวิชชาเกิดขึ้นมา เริ่มปรากฏขึ้นมาอวิชชาก็เริ่มปรุงแต่ง การเริ่มปรุงแต่งของอวิชชานั่นแหละเรียกว่าสังขาร ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าอวิชชาเป็นปัจจัยให้มีสังขาร เมื่อมีสังขารคือความปรุงแต่ง สิ่งที่เรียกว่าวิญญาณ ก็เริ่มปรากฏขึ้นมา เริ่มเกิดขึ้นมา เริ่มมีขึ้นมา ฉะนั้นสังขารจึงเป็นปัจจัยให้มีวิญญาณ วิญญาณตามหลักของพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าชี้ให้เห็นว่าเป็นอนัตตา ปุถุชนมองเห็นว่าวิญญาณนั้นเป็นอัตตา เพราะอะไร เพราะว่ามีอวิชชา เป็นคว้าเข้ามา บดบังไปนั่นเอง แต่อริยชน มองเห็นด้วยสติปัญญาถึงความเป็นอนัตตาของวิญญาณ มีวิชชา มีสติปัญญา เห็นแจ้งต่อสุญญตา อริยชนนี่เห็นแจ้งต่อสุญญตา ประจักษ์ต่อพระนิพพาน เมื่อมีวิชชา มีสติปัญญา อวิชชาก็ไม่เกิด อวิชชาก็ไม่มี เมื่ออวิชชาไม่มี สิ่งที่เรียกว่าสังขารคือการปรุงแต่งของอวิชชา ก็ไม่มี ไม่เกิดขึ้นมา เมื่อสังขารไม่มี การปรุงแต่งของอวิชชาไม่มี สิ่งที่เรียกว่าวิญญาณก็ไม่เกิด วิญญาณไม่มี ว่างจากวิญญาณ ฉะนั้นในภาษาธรรม สิ่งที่เรียกว่าวิญญาณ เป็นเพียงมายาไม่ใช่ของจริง แต่เพราะไม่อวิชชา เป็นต้นเหตุดังที่ได้กล่าวแล้ว ปุถุชนจึงมองเห็นว่าวิญญาณ เป็นอัตตาตัวตน เที่ยงแท้ถาวร แม้ว่าร่างกายนี้ตายแล้วก็ยังล่องลอยไปเกิดใหม่ได้อีก ไปเกิดเมืองนรก สวรรค์ ไม่ตาย เที่ยงแท้ ถาวร อัตตา ตัวตน แต่พระพุทธเจ้าชี้ให้เห็นว่า วิญญาณ มาจากอวิชชา แต่ถ้าว่ามีวิชชาหรือสติปัญญาดังที่ได้กล่าวแล้ว สิ่งที่เรียกว่าวิญญาณนั้นไม่เกิด วิญญาณนั้นไม่มีว่าง เห็นแจ้งต่อสุญญตาประจักษ์ต่อ พระนิพพาน ฉะนั้นหลักคำสอนในทางพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าสอน ชี้ให้เห็นว่าวิญญาณ ไม่มีตัวตนอยู่จริง ว่างจากอัตตา นั่นเลยคือความหมายของคำว่าอนัตตา การพูด